ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณหมออยู่กับน้องแสงฟ้านะคะ วันนี้
ใช่ค่ะ
เราตรวจติดตามกันมาครบถึง เก้า เดือนเนาะ ตอนนั้นทำช่วงช่วงเดือนไหนนะคะ
ค่ะ เดือนกุมภาค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นค่าสายตาประมาณเท่าไหร่คะ
สั้นประมาณแปดร้อยค่ะ เอียงก็ร้อยกว่าๆเลยค่ะ
อ๋อ สองข้างเลยเนาะ เยอะเนาะอ่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ได้ทำเป็นวิธีไหนนะคะ
เป็นแบบเลสิกอะค่ะใช่ค่ะ
เลสิกนะ โอเคค่ะ ตอนก่อนทำคิดยังไงถึงอยากมาทำเลสิกคะ
คือก่อนหน้านี้เป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ตลอดเวลาค่ะแล้วรู้สึกว่าตาแห้งนะคะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราถอดคอนแทคเลนส์แล้วอะเราก็ต้องใส่แว่นแล้วรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะในตัวเองก็เลยตัดสินใจมาทำค่ะ
อืม อืม ค่ะ เนาะ คือแบบใส่คอนแทคก็ไม่สะดวกสบายเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะพอเราถอดออกใช่ไหมคะเราก็มองไม่ชัดเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อ่า
เวลาลืมแว่นตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มองอะไรไม่ชัดเลยลำบากมากใช่ค่ะ
ใช้ชีวิตลำบาก ค่ะ ตอนทำเจนเป็นยังไงบ้างคะ จำความรู้สึกได้ไหม
ตอนทำตื่นเต้นมากค่ะคิดว่าจะเจ็บแต่จริงๆเราไม่เจ็บเลยเพราะว่าคุณหมอมือเบามากค่ะ
น่ากลัวไหม อ่า ขอบคุณค่ะ แล้วแล้วหลังทำชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะตอนนี้
<laughs> หลังทำคือวันแรกที่ทำคือโลกสดใสเลยค่ะแบบโอ้ไม่คิดว่าจะแบบมองชัดได้ขนาดเนี้ยค่ะคือ
อืม
happy มากค่ะ
ชัดกว่าแว่นและคอนแทคเลนส์ของหนูอีกไหมอืม
ใช่ชัดกว่าค่ะ
ชีวิตตอนนี้สบายแล้วเนาะ
สบายมากจะไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรก็คือสะดวกสบายมากค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงก็
<laughs>
อ่า มีอะไรฝากอยากบอกเพื่อนๆที่มีค่าสายตาสูงๆแบบหนูไหมคะ
อยากให้มาทำค่ะทำแล้วคือชีวิตจะสดใสมากไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะคุณหมอใจดีให้คำแนะนำดีมากค่ะแล้วก็มือเบามากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ น้องแสงฟ้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ